เจียวไข่ กับข้าวเที่ยง
สวัสดีค่ะอุ้ยมันร้อนเกินไปออกมาหยับออกมาหยับออกมา สวัสดีค่ะวันนี้แอดแนนทำเมนูอะไรนะคะแอดแนน
ไข่เจียวค่ะ กิน ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยง
แน่
ค่ะ
ตัวนั้นก็ยังมีนะดักแด้
อ๋อค่ะ
ดักแด้ที่แนนชอบย่าชอบ
คั่วไหมล่ะ
มันเป็นน้ำแข็งอยู่
ที่ซื้อมาวันป้าไป
โอ้ซื้อตั้งแต่วันที่จุกกี้อยู่
ก่อนที่หนูซื้ออีกอ่ะไปไทยบ้านซื้อ
แต่มันอยู่ในแข็งไงไม่ได้กินไง
อ๋อ
มันอยู่ช่องฟรีซมันไม่เป็นไรหรอกมัน แต่ถ้าว่าจะกินวันอื่นก็กินได้
อ๋อ
ตุกตาดึงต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 ึง
เอากี่บาท
ฮะ
เอาข้าวกี่บาท
เอา20พอ ไม่เอาเยอะ
โอ้
แต่นะคะประชุมกันแล้วว่าจะเอายังไง
ฮะ
เก็บปลาเขาประชุมกันแล้วว่าเขาจะเอายังไง
ค่อยก็ได้คลิปหมู่อยู่ได้เสือมัน
เออ
ดูดีๆค่อยดีใจที่ว่าได้คลิปหมู่ก็จะได้คลิปพันเป็นพัน
ก็ยังดีไงถึงบอกไง
พัน พันแข้งพันขา
คือสวถ้ามีคลิปละพันคลิปละพันน่ะ
ดีนะเสือน่ะให้ความรู้สว
ดีเลย1,000น่ะ
ที่ช่วยเรา ก็ยังว่าอยู่ว่าให้ลุงฟังอยู่ ว่าเอสเสือน่ะช่วยสวอยู่เล่าให้ลุงฟัง เขาสอนนะอะไรนะเขาช่วยอยู่
ถ้าเราได้คลิปละพันน่ะมันก็คือได้คลิปละเหรียญวันหนึ่งเราก็ได้10 เหรียญ
อ่าใช
อัน่ไหนปุ๊บถ้าเกิดมันปังแบบได้2,000 3,000 5,000ก็
เรียบร้อย
อ๋อ
ถือว่าเป็นกำไร
มาแล้วอ่ะ
พันหนึ่งได้เหรียญหนึ่งเหรอ
เจียว
เออ
เหรียญหนึ่งก็ได้ 30 บาทค่ะ
ง่ายๆนะคะข้าวไข่เจียวนะคะข้าวเที่ยงของเรา
ได้ใช่ 35 บาท
35 บาทแล้ว
กินกับพี่เสือนะ
กับเอสเสือนะคะเดี๋ยวน้ำพริกอยู่ถ้วยเล็กนะเด้อ
เออนี่น้ำพริกนี่
น้ำพริก
น้ำพริกของใคร อ้าวนี่ไงของแม่นกก็มีของแม่นกมากิน
ของแม่นกนี่แหละของแม่นกแหละนี่ของแม่นก
นี่แหละของแม่นก
อันนี้แมงดาค่อยแก่แล้วแค่
มี มีกากหมูด้วยใช่ไหมมีน้ำพริกกากหมูด้วยไม่รู้
ใช่นั่นแหละของแม่นกทั้งหมดเลย
โอ้
ที่เสือเอามาวันนั้น
เดี๋ยวเราไปชิม เดี๋ยวเราจะไปชิมของแม่นกกันด้วย
ใช่ที่แม่
น้ำพริกหมูหยอง
เออใช่อร่อยนะป้าแถวบ้านบอกเมื่อเช้าเขากินอร่อยของแม่นกน่ะ อันนี้เป็นของแม่นก
นี่คือน้ำพริกหมูหยอง ใช่ไหมคะพี่
เราอยู่กับครัวเราก็เอาคลิปนี้แหละ
เอาคลิปในครัวนี่แหละปะ
ใครเราหลงมากินข้าวนะเอาคลิปหมดอ่ะ
<laughs> แต่ของแม่นกก็อร่อยนะ
โอ้
อร่อย
น่ากินนะเนี่ยหอมฉุยเลย
อืม
อืม
มีถั่วด้วย
ใช่
อืม
ป้าที่บ้านลองแอบชิมดูก่อนเขาเลย
มีถั่วใส่ด้วยใช่ไหม
ใช่ อ่ะสวัสดีค่ะ โอ้โหเหมือนรู้กันเนาะใส่แก๊บเหมือนกันเลยย่า แก๊บไง
อันนี้เป็น
แก้ว เออใช่
สีขาวเหมือน
น้ำ
สีขาวเหมือนกัน
กัน
อันนี้เป็นสูตรกุ้งเผานะฝาสีขาวเป็นสูตรกุ้งเผา
เออ อื
อ๋อเป็นสูตรกุ้ง
ม
ส่วนอันนี้จะเป็น หมูหยอง
อืม
อ๋อหมูหยอง
นี่นะเป็นน้ำพริกหมูหยองนะจะมี ถั่วด้วยนะครับผม ก็กินสองสูตรเลยนะ อันนี้120พร้อมส่งนะครับ
โอ
นะ
้
120พร้อมส่งส่วนแบบนี้จะเป็นแบบ6กระปุก250พร้อมส่ง
อ๋อค่ะสนใจก็ตอบถามที่เบอร์
มองไม่เห็น มันเล็ก
เล็กเกิน
มันเล็กเกิน
เออ อืม
0834484111
อืม
นะครับโทรหาแม่นกเลย
โอ้ โทรหาแม่นกเลยนะคะ
อืม เราเสือชอบกินน้ำแบบนี้
มีหลายรสด้วย
รู้ใจเราด้วย
ที่บ้านแข็งมาแข็ง
มันหอมอ่ะ
หอมเลยใช่ไหม
เมื่อกี้เนี่ยเอาคุณแล้วมันร้อน
หอมสมุนไพร
หอมสมุนไพร
แล้วก็มีความมันของถั่วด้วยนะถั่วลิสง
อ๋อ
บวกกับไข่เจียวก็อร่อยอีก
อ๋อต้องชิมแล้ววันหลังต้องชิมแล้ว
มาค่ะย่ามาชิมเลย
จ้า
ตักข้าวมา
กินข้าวผัดแล้วจ้า
เอาบอก
ป้า ให้ป้าผัดเผื่อทั้งลุงทั้งป้าทั้งย่าทั้งน้องโอมน้ำมนต์
ผัดกระทะเดียวนะน้องโอมน้ำมนต์
อื
ย่า
ม
แม่ป้าสวนผักแล้วก็ลุงช่าง
ขอบคุณครับ
กินหมดเลย
อืม
ท่าน
เอ็นทำไม
ค่ะ
เอาแบบนี้เหรอ
ได้บรรยากาศร้านอาหารเลยนะเนี่ย
เออ
ใช่ไหม
อืมใช่
ร้านอาหารก็มีแก้วแบบนี้แหละ
น้ำแข็งฟูเลย
เราจะหาถ้วยเล็กหาถ้วยเล็กแล้วก็เอาไปที่บ้าน
หอมใบมะกรูดมากเลย
เข้าเหรอ รู้ว่าคนที่กินเยอะๆ
ลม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  ใครยังไม่ได้ดูคลิปที่ลุงช่างไปตัดผมนะก็ไปดูย้อนหลังให้ด้วยนะครับ
ที่ชอบ
มนโอม Channel นะฮะอย่างรอเลย แล้วก็โหวตว่า เหมือนใครระหว่างน้ำมนต์ กับพี่โอม ตัดแล้วเหมือนมาก ตอนไม่ตัดอ่ะไม่ค่อยเห็นความต่างพอตัดแล้วเฮ้ยทำไมเหมือนขนาดนี้
เยอะเกินไปเปล่ายะ
อันนี้ก็มันน้อยโอ้ เล็กเกิน ได้ไหม
เอากระปุกนั้นมาหน่อย ทำน้ำพริกน้ำปลาเหรอ
สีแดงฟันปลาสีเขียว
โอ้ย
มีหมด
เออนี่กันเนี่ยพอดีนี่ไหนไปแล้ว
เปรี้ยวมาพอดี
ไหนลองเลยย่า
หืม
ลอง
ตักข้าวมา
ครับ
ไข่เจียว
ทำไมสวยแท้
กับอะไร ไข่เจียว
เป็นเยอะ
ไข่เจียวแล้วก็น้ำพริก
ตักข้าวมา ได้เลย เออเลยค่ะ
เปรี้ยวจะเอาเข้าเหรอ
รับระวัง ฮะ รับระวังยังไง
เอาย่าลองคว่ำดูดิ
ฮะ
ไม่ลองคว่ำดูไม่ลองดูว่า
เอาลองเบิ้งจะวันละเอ็ดแล้วลูกค้า
เอาให้ลูกค้าดู
เอาให้ลูกค้าพอดี
โอ้นี่พอดีเลยเนี่ย
เออ
แล้วเราจะเปรี้ยวเอาหน่อยกว่านี้ไงอันนี้ถ้าแบบพี่นวัดเนี่ยเนาะ
อ่า เออเอาออก เอาซัมเนียดมนะคะ
เอาด้วยมีต้องมีไซส์เล็กเนาะ
มันมี เสือหมดไหมเนี่ยเสือ
ไม่หมด
เอาเหรอ
เยอะนะ
เยอะเยอะ
ต้องเอาออก
แค่นี้เหรอ
ทำให้ดูว่า เอาทั้งแค่นี้ไหมน่ะนะเพราะว่าเขาให้ใส่ถ้วยแล้วครอบลง
แค่นี้เหรอ ไม่รู้กี่ฟ้าเราอยากที่เรา เออ
อันนี้มัน
ชอบเออ
มีดอก แล้วค่ะ
อยู่
รอดใหญ่นั่นแหละ
ข้างหลังโอ้อยู่นู่น
เห็นไหมหนูว่าพอดีแล้ว
ค่อย หาให้เขายังไม่ได้ไปซื้อมาเลย
เราก็รู้อยู่ไง ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงกินเนี่ยเอาถ้วยเล็กผู้ชายกินเราจะเอาถ้วยเล็ก เนาะ
ช่วยที่นี้นอกจากนี้
อันนี้เหรอน้ำพริกอะไรอ่ะ เนี่ยมีน้ำพริกกล่อง
ทำให้เปรี้ยวกินไง
มีหลายสูตร
เอ้ยหมูหยอง
อันนี้หมูหยอง
เปรี้ยวกิน
อืมเออแต่
อันนี้น้ำพริกอะไรคะ กุ้งเผา
มันมีกุ้งเผากับแมงดา
ไหนอ่ะ อันนี้กุ้งเผา
อืม อร่อย
กุ้งเผาเลย
ก็
ถึงหรือยัง
กว่าแล้วสองคลิปเลยนี่10 นาทีนี่8
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ สองสาวหนึ่งหนุ่มนะคะ สวัสดีค่ะ